อันนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าไม้ถ้าเริ่มมีอายุแล้วหรือยุคสมัยนี้ผมบอกเลยว่าเป็นประจำไม่แกะกิ๊บเดิมแล้วแปะทับเลยคืออย่างน้อยตอนแรกมันมีไอ้พลาสติกอยู่ใช่ไหมหุ้มอยู่นะครับ ถึงพลาสติกหุ้มอยู่แล้วพันกิ๊บไปเรื่อยๆแต่ใช้เวลาไปนานๆไปไอ้พลาสติกตรงนั้นมันก็ยุ่ยก็ขาดอยู่ดีเพราะนั้นแกะปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบนี้ก็คือกิ๊บเดิม นะหลักฐานมานี่ อืม นี่คือหลักฐานจากกิ๊บ
ตอน ตอนแกะ
ตอนแกะนะครับและนี่คือผลของ <laughs> ตอนแกะเสร็จมันจะเป็นผงออกมาเป็นยางกระถานแบบนี้เลยนะฮะอันนี้แหละ อันนี้คือปัญหานะครับเพราะนั้นแล้วถ้าผมแนะนำจริงๆนะลูกค้าถ้าใช้งานแบบคิดว่าใช้ไม้นั้นยาวๆไปแล้วนะผมแนะนำแกะกิ๊บเดิมออกไปเลย นะครับเพราะอืมมันดีกว่ามันมันง่ายกว่านะมาเจอแบบนี้ก็อันนี้ไม่ว่าลูกค้านะบอกคนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้นะครับแนะนำว่าแกะดีกว่าแล้วก็ไปหาวิธีการใช้ cushion ใช้เทปใช้อะไรก็ว่ากันไปดีกว่านะครับไอ้กิ๊บเดิมมันจะมีปัญหาคืออย่างนี้เนี่ยแหละไป